วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ สิบ ปีในการเป็นอาชีพ Trader ของผมครับซึ่งจุดเริ่มต้นของการเทรดของผมเนี่ยผมเริ่มจากการที่ผมเห็นเพื่อนเทรดหนึ่งสัปดาห์ได้ หนึ่งแสนครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเข้ามหาลัยปีหนึ่งจากนั้นผมก็เริ่มเข้ามาหาข้อมูลเพื่อเข้ามาเทรดเปิดพอร์ตแล้วก็ลองใส่เงินจริงเข้าไปจากนั้นผมก็เอาเงินเก็บมาเทรดแล้วก็กู้มาเทรดครับผมจำได้ครับแต่ละวันตอนนั้นเนี่ยผมทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมาคือตื่นนอนมาดูกราฟเรียนก็ดูกราฟทำงานก็ดูกราฟแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับผู้คนเพราะติดดูกราฟติดไม้ที่เทรดอยู่ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนที่เคยมีก็เลิกคบกับผมไปเยอะมากเลยครับและเมื่อมีคนถามว่าผมทำอะไรผมไม่กล้าตอบเพราะผมอายเพราะตอนนั้นผมยังเทรดขาดทุนมากกว่ากำไรอยู่ครับเลยรู้สึกไม่มั่นใจในการตอบออกไปว่าเราทำอาชีพอะไรตอนหลังผมเลยแอบเทรดไม่ให้ใครรู้ไปไปก็ผ่านไปสองปีผมเลยเริ่มชินชากับความรู้สึกเหล่านี้ครับแล้วก็ปล่อยวางไม่แคร์ว่าใครจะตัดสินผมยังไงตอนนั้นผมโฟกัสแค่ว่าเป้าหมายของผมต้องการรวยจากการเทรดให้ได้ครับครอบครัวต้องไม่ลำบากอะไรที่ทำไปแล้วไม่ส่งผลต่อเป้าหมายชีวิตของผมผมตัดทิ้งหมดครับตอนนั้นพอร์ตก็ค่อยๆโตขึ้นมาตามเวลาและประสบการณ์ที่ผมมีครับแต่ผมก็รู้สึกเฉยๆครับเพราะรู้ว่ามันไม่ได้แปลกอะไรแค่รู้สึกว่าตอนนั้นทำไมไม่มีใครมาสอนเราหรือว่าเราเจอก่อนว่าการเทรดในตลาดนี้มันมีการล้างพอร์ตหรือว่าเสียเงินไปหมดได้ต้องเจอกับความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังก่อนที่มีประสบการณ์และหาเงินได้จากความรู้เหล่านี้รู้งี้ผมคงไม่เอาเงินเยอะมาเทรดตั้งแต่แรกครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมทำทุกอย่างซ้ำๆชินกับการที่ตื่นเช้าแล้วมาดูกราฟตอนเที่ยงกินข้าวแล้วก็ตอนบ่ายก็เทรดตอนค่ำก็เทรดตอนดึกสรุปและทำการบ้านในการเทรดวันนั้นทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันจนเป็นกิจวัตรประจำวันเลยครับช่วงแรกเนี่ยผมเทรดมา สี่ถึงห้า ปีเนี่ยสิ่งที่ผมสะสมก็คือสินทรัพย์ที่เป็นที่ดินหรือว่าทองคำหรือว่าหุ้นที่เป็นหุ้นปันผลแล้วเอาเงินที่เทรดได้มาเปิดกิจการเพิ่มเป็นของตัวเองจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมเนี่ยผมได้เจอธรรมะบทหนึ่งครับเกี่ยวกับการแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เคร่งครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำและแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกและบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ผมเลยตกผลึกว่าเราต้องใช้ชีวิตและใช้เงินที่หามาได้อย่ามัวแต่หาเงินจนไม่มีเวลาใช้เงินพอหลังจากนั้นนะผมก็ทยอยซื้อของที่ควรมีในชีวิตเช่นรถบ้านหรือสิ่งอื่นๆที่ไม่กระทบต่อเงินที่เรามีมากเกินไปซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ผมหามาได้เนี่ยผมจะเผื่อไว้ใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยเพื่อให้รางวัลตัวเองครับตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมออกมาแชร์ความรู้ประสบการณ์แนวคิดและวิธีการต่างๆแต่ผมเข้าใจครับว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะฟังดูแล้วยากแต่ผมเจอหลายๆท่านที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโค้ชเจมส์สอนเนื้อหาลึกเคยไปเรียนที่อื่นจ่ายค่าคอร์สแพงๆแล้วยังไม่เท่าโค้ชเจมส์ที่สอนฟรีกลายเป็นว่าไปเรียนที่อื่นมาแล้วมาเรียนหน้าเพจโค้ชเจมส์เข้าใจมากกว่าเดิมซึ่งผมขอ confirm ไว้ตรงนี้เลยว่าเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยคือแนวทางในการปั้นพอร์ตห้าร้อยล้านจากประสบการณ์และ connection ที่ผมมีกับคนทำงานวงในและผมก็มาสอนให้กับ Trader ฟรีแบบไม่คิดเงินหน้าเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นใครเรียนและสามารถทำได้ห้าร้อยล้านก็สามารถทำได้ไม่ยากครับถ้าให้ผมไล่ไทม์ไลน์ในการเทรดของผมสิบปี หนึ่งถึงสอง ปีแรกเนี่ยผมเทรดมั่วเลยครับ สองถึงสาม ปีเนี่ยผมเรียนรู้หมดไม่ว่าตรงไหนผมไปหมดใครว่าดีผมก็ไปดูลองศึกษาเพิ่มเติมแล้วมาลองผิดลองถูกสิ่งที่เจอตอนนั้นคือความรู้เยอะมากครับแต่ปัญหาก็คือพอร์ตไม่โต สี่ถึงหก ปีคือช่วงตกผลึกของผมรู้ว่ากราฟแบบนี้ควรใช้เทคนิคอะไรจังหวะไหนควรรุกจังหวะไหนควรรอควร cut หรือว่าถือต่อรู้ว่าเราเชี่ยวชาญและชำนาญหน้าเทรดของตัวเองและเห็นทางรวยมากๆครับตอนนั้นตอนที่ผมเทรด เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ยประสบการณ์เยอะความรู้สึกในการเอาไปเกี่ยวกราฟเนี่ยน้อยลงครับทำซ้ำๆแบบเดิมความรู้สึกเดิมแต่ได้เงินมากกว่าเดิมไม่เหมือนเราขับรถชินแล้วครับเล่นมือถือไปด้วยดูอย่างอื่นไปด้วยแต่ไม่ชน ไม่เหมือนตอนที่เราขับใหม่ๆใครชวนคุยเราก็ไม่กล้าคุยเพราะกลัวชนแล้วก็เป็นคนที่ลืมความเจ็บปวดง่ายขึ้นจากการที่ cut loss ครับยกตัวอย่างเช่นผมโดน เอส แอล ไปเมื่อวานวันนี้ผมไม่รู้สึกเสียดายแล้วพูดง่ายๆคือมันคือความเป็นมืออาชีพครับช่วงเทรดแปดปีถึงปัจจุบันนี้ผมรู้สึกปลงกับสิ่งที่ได้มาครับเราจะรวยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราทำมาครับเข้าวัดทำบุญตักบาตรนั่งสมาธิช่วยเหลือคนทุกข์ยากมันคือการเข้าถึงสัจธรรมและเริ่มปลงได้ครับอยากได้อะไรก็ภาวนาคิดแค่ หนึ่งถึงสอง วันอะไรที่มันเป็นของเรามันมักจะเป็นของเราเสมอใครที่เพิ่งเริ่มเทรดแล้วยังมองไม่เห็นปลายทางเรามีวินัยในการศึกษาเรียนรู้และฝึกฝนด้วยครับมากหรือว่าน้อยไม่เท่ากับการที่เราทำมันทุกวันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์เรียนรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ